สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกับน้องเจเด็ดเหมือนเดิมนะทุกคนนะ นี่จะพามาเล่นเกมบิกินี่นะคะ สาวแซ่บ งบเรามีน้อยนะ bet ละสิบไปก่อนนะ <coughs> เฮ้ย เอาดี เอาดี เอาดีดีดีแกมันไม่เข้าเลยหรือยังไงวะ เดี๋ยวลองหมุนหมุน auto กันนะทุกคนนะ ดูสิมันต้องเข้าสัก อันสัก bet เล็ก เฮ้ย อันนี้หมุนสิบนะทุกคนนะ ฮะ ไม่เข้าสัก bet ให้กูเลยหรือยังไงวะ ไอ้เหี้ย เออ เออ ให้ชื่นใจหน่อยสามหกบาทนะทุกคนนะ ตัวนี้มันไม่ใช่ของน้องวันของน้องเจเน็ตแหละ เออ ใครจะจะไปรวยทุกวันได้วะ ถ้าไม่ใช่กูเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่เข้าอ่ะ เข้า bet เดียวอ่ะ ไปสามสิบรอบไปเลยทุกคน ขี้เกียจกดแล้ว รู้สึกว่าวันนี้ไม่ใช่ดวงนะทุกคนนะ ไม่ได้มากับเกมนี้ค่ะ เอาเมื่อกี้กู โอ้กูเหี้ยกูลืมกดอันนั้น มาเริ่มใหม่ กดฟรีสามสิบรอบนะคะทุกคนนะ กด auto ค่ะ ให้มันหมุนเองไปเลย สำหรับคนขี้เกียจนะทุกคนนะ กด auto นี่จะเป็นสำหรับคนที่ขี้เกียจกดนะ คือแบบรอรับตังค์อย่างเดียว แต่วันนี้น่าจะไม่ใช่วันของกูจริงๆว่ะ เฮ้ย โอ้เหี้ยสิบแปดบาทได้ คือแบบเวลาได้ทีก็แบบไม่เกินยี่สิบอย่างเงี้ยทุกคนนะ กูว่าหมดแดกแกลบค่ะวันนี้ หมดชัวร์ มันจะไม่เข้าให้กูสัก bet เลยหรือยังไงวะ เออ เริ่มละ เริ่มละ โอเค แดกมาม่าทุกคนเอานี้ ขาดทุนด้วยเนี่ยทุกคน วันนี้มีทุนสี่ร้อยเกือบห้าร้อยอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ น้องเจเดตยังไหวนะทุกคนนะ วันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร พรุ่งนี้กูเอาคืนแน่ พรุ่งนี้จะพามาเล่นเกมนี้เนี่ย มันจะไม่ให้จริงๆหรอ ถ้าวันนี้ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามากดใหม่นะทุกคนนะ เกมนี้แหละ เกมบิกินี่ ไอ้บิกินี่นี่แหละสาวแซ่บสาวสวยทั้งหลายอะ โหเหี้ยเลยสองร้อยนะทุกคนนะ ถ้าไม่ได้เจเน็ตก็จะไปแล้วทุกคน เรามาเป็นแนวทางให้ทุกคนดูเฉยๆยังไงเราก็ได้ อ่า ได้โค้ดเหมือนเดิมนะคนถึงน้องเจเน็ตไม่ได้ยังไงคือ ให้โค้ดเหมือนเดิมค่ะทุกคน สิบโค้ดเหมือนเดิมนะคะ โอเค ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เช่นเดิมนะคะทุกคนนะ ไปแล้ว ไม่น่าจะได้นะคะทุกคน เหลือเท่าไหร่เนี่ย ไอ้เหี้ยร้อยกว่าบาท โอเคทุกคน บ๊ายบาย